หลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย ปรารภถึงความดีของหลวงปู่ศรีลาอิสโร ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนเข้าพรรษา หลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย ท่านได้เดินทางลงมาจากภูวัว เพื่อหาสถานที่จำพรรษา และก็ได้เข้าไปพำนักถือนิสัยอยู่กับหลวงปู่ศรีลาอิสโร แห่งวัดป่าอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ซึ่งหลวงปู่ศรีลานั้น ท่านก็เป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกรูปหนึ่ง ที่มีข้อวัดปฏิบัติอันน่าเลื่อมใส น่าศึกษา เป็นแบบฉบับของพระกรรมฐานโดยแท้ ดังคำปรารภของหลวงปู่สมชาย ที่นำมายกย่องสรรเสริญ ให้พระภิกษุสามเณรได้รับฟังอยู่เสมอ ก่อนหน้าที่จะได้มาจำพรรษากับหลวงปู่ศรีลาอิสโรนั้น หลวงปู่สมชายได้เร่งประกอบความเพียรอย่างหนักอยู่บนภูวัว ในสมัยก่อนนั้น ภูวัวเป็นป่าดงดิบ ไข้ป่ายังชุกชุมมาก หลวงปู่สมชายก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไข้ป่าไม่พ้น ก่อนที่จะเดินทางมาถึงวัดป่าอิสระธรรม ก็มีอาการป่วยเป็นไข้ป่าอยู่บ้างแล้ว พอลงมาจำพรรษาที่วัดป่าอิสระธรรม ท่านได้เร่งทำความเพียรเพิ่มขึ้นอย่างไม่ย่อท้อต่อเนื่อง ตลอดพรรษาสามเดือน โดยได้ตั้งจิตอธิษฐานถือเนสัชชิกังคะ คือไม่เอนกายลงนอนจำวัดเลย ตลอดไตรมาส ท่านได้ทำความเพียรอยู่ในอิริยาบถสาม คือยืนเดินนั่ง อีกทั้งข้อวัด กิจวัตร อาจริยวัตรทั้งหมด ท่านก็ปฏิบัติที่อย่างสม่ำเสมอ ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย พอใกล้จะออกพรรษาในปีนั้น พิษไข้ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น แรงขึ้นเป็นลำดับ จนธาตุขันธ์ของหลวงปู่ที่ว่าแกร่งก็ยังพ่ายแพ้ต่อพยาธิมารหรือโรคภัยไข้เจ็บ ปรารภถึงความดีของหลวงปู่ศรีลาอิสโร หลวงปู่ศรีลาองค์นี้นะครับ ผมกล่าวได้ว่าในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น เท่าที่ผมได้เข้าไปศึกษาและปฏิปทามานั้น หรือบางองค์ที่ผมเคยผ่านๆมาก็ตาม เท่าที่เคยสัมผัสมาทั้งหมดแล้ว ทุกองค์ก็ดีน่าเคารพทั้งหมด แต่สำหรับผมแล้ว ถ้าผมจะขอเทิดทูนบูชาไว้ เป็นที่สองรองจากหลวงปู่มั่น ก็คงไม่มีใครเกินหลวงปู่ศรีลาอิสโร ผมขอบูชาท่าน เป็นองค์ที่สองรองจากหลวงปู่มั่น ในด้านปฏิปทา และนิสัยทุกๆอย่าง ท่านน่าเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ไม่เคยเห็นองค์ไหน ที่จะปฏิบัติได้อย่างนี้ ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ ส่วนมาก ท่านจะมีดีคนละแบบกัน แตกต่างกันออกไป เช่นเรื่องไม่สะสมลาภสักการะ เป็นต้น ใครจะเอาอะไรมาถวายท่าน ท่านรับแล้ว ผ่านมือแล้ว ไม่ค่อยมาถามถึงเลย ว่าของผมหายไปไหน ใครเอาของผมไปใช้ ของชิ้นนั้น ใครอย่าเอาไปใช้นะ เอาไปไว้ที่กุฏิผม ของอันนั้นเขาถวายผม ของอยู่ที่ไหน คำเหล่านี้ไม่มีเลยครับ สิ่งของต่างๆ ใครจะได้อะไร มาจากไหน ท่านให้นำเข้ากองกลางสงฆ์ทั้งหมด เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ลูกศิษย์ทั้งหมด ไม่ว่าพระในวัดก็ดี พระอาคันตุกะก็ดี พระมาจากที่ไหน ท่านเผื่อแผ่หมด กุฏิท่านไม่มีอะไรเลย ผ้าสบง จีวรก็ดี น้ำอ้อยน้ำตาลก็ดี ท่านรับแล้ว ไม่มีถามถึง หรือเรียกหาอีกเลย ส่วนครูบาอาจารย์อีกบางรูป ซึ่งไม่ได้มีนิสัยของหลวงปู่มั่นเลย หรือมีก็น้อยเต็มที ใครเอาอะไรมาถวาย ก็มักจะสั่งว่า ของนี้ห้ามไม่ให้ใครเอาไปใช้นะ เอาไปเก็บไว้ที่กุฏิผม เหล่านี้เป็นต้น บางองค์นะครับ ผมอยู่รับใช้ตลอดพรรษา ทำงานให้ทุกอย่าง จีวรผมปะแล้วปะอีก ไม่เคยถามผมสักคำเลยว่า มีผ้าตัดสบงจีวรไหม ทั้งๆที่ผ้าที่กุฏิท่านก็มีไม่ใช่น้อย เรื่องการอยู่การฉันก็เหมือนกัน พวกผมฉันอย่างไร หลวงปู่ศรีลาท่านฉันอย่างนั้น ท่านตักใส่บาตรแล้วก็แล้วกัน ไม่มีว่าอย่างนี้ดีเอาไว้ฉันเอง อย่างนั้นไม่ดีส่งต่อไปให้พระเล็กเณรน้อย อย่างนี้ไม่มีให้เห็นเลย การอบรมสั่งสอนของท่านนะครับ ท่านพูดจานุ่มนวล น้ำเสียงเย็นๆ เรียบร้อย ไม่เคยได้ยินหลวงปู่ศรีลาท่านดุใครเลย คำหยาบคายไม่มีพูดให้ได้ยิน ไม่มีว่าท่านจะพูดโอ้อวดคุณธรรมของตัวท่านเลย ท่านอบรมพระภิกษุสามเณรแต่ละครั้ง ท่านมักจะพูดว่า พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านสอนมาอย่างนี้ ให้ปฏิบัติอย่างนี้ ท่านจะยกย่องหลวงปู่มั่นมาก ไม่มีว่าเป็นคำสอนของท่านเองเลย ผมว่าในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ศรีลานี่แหละ ประเสริฐมากรูปหนึ่ง แต่ท่านไม่ค่อยมีชื่อเสียงเหมือนรูปอื่น ท่านมีแต่ความดี ที่ดีกว่าครูบาอาจารย์หลายๆรูป เท่าที่ผมรู้จัก ผมทั้งรักและเคารพท่านเหมือนพ่อของผมทีเดียว วันหนึ่ง ผมไปกราบลาท่าน ไปวิเวกที่อื่น เชื่อไหม ว่าผมเป็นคนใจแข็งๆนี่นะครับ ต้องเปลี่ยนใจทิ้งท่านไป ไม่ได้เป็นสิบครั้ง ทั้งๆที่ผมเตรียมบริขารเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางอยู่แล้ว ยังต้องยอมเอาบริขารกลับไปเก็บเป็นครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะความมีเมตตาของท่านนี่แหละครับ ทำให้ผมถึงกับน้ำตาไหล ไม่รู้ว่ากี่ครั้ง น้ำเสียงของท่านที่พูดกับผมนี่เย็นมาก เย็นจริงๆ สามารถเปลี่ยนความตั้งใจของผมได้ ครั้งหนึ่ง ผมเตรียมบริขารแล้ว ตั้งใจว่า ครั้งนี้เป็นไงเป็นกัน ต้องกราบลาท่านไปให้ได้ ท่านเห็นหน้าผม ผมยังไม่ได้เอ่ยปากเลยครับ ว่าผมจะพูดอะไร หลวงปู่ท่านปรารภขึ้นก่อนเลยว่า เรื่องหมู่คณะ เรื่องคนอื่น เขาจะทำอะไรเรื่องของเขา เขาทำอย่างไรเขาก็จะได้อย่างนั้น ผมรู้อยู่ว่าท่านเบื่อหน่ายหมู่คณะ เรานักปฏิบัติก็ปฏิบัติของเราไป อยู่ปฏิบัติเป็นเพื่อนผม เป็นหมู่ผมอยู่ที่นี่ล่ะ ถ้าท่านไปเสียแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งพาอาศัยใคร เวลานี้งานทุกอย่างผมก็อาศัยท่านนี่แหละ เป็นกำลัง นึกว่าอดทนเพื่อผมก็แล้วกัน หลวงปู่ศรีลาท่านพูดเพียงแค่ประโยคนี้ ไม่รู้ว่าน้ำตาผมหล่นมาเมื่อไหร่ ผมต้องใจอ่อน นำบริขารกลับไปเก็บ อยู่กุฏิท่านต่อไปอีก ในระยะเวลาหนึ่ง ก็มีปัญหาอีก เป็นอยู่อย่างนี้ จนหลวงปู่ท่านก็คงเห็นใจผมเหมือนกัน ท่านจึงอนุญาต ให้ผมออกมาได้ ท่านลงมาส่งผมถึงประตูวัด ก่อนที่ผมจะก้าวขาออก ท่านพูดขึ้นอีกว่า สมชาย ถ้าเชื่อผม ก็ไปปฏิบัติอยู่ที่วัดบ้านกุดเรือน้อย ก็แล้วกัน สิบห้าวันให้มาร่วมสวดปฏิโมกข์กับผม จะได้พูดคุยกันบ้าง ขาดเหลืออะไร ต้องการอะไร จะได้ช่วยเหลือกันได้ นี่แหละครับ คุณธรรมของหลวงปู่ศรีลา ที่ชาตินี้ผมจะลืมไม่ได้ ปฏิปทาหลายอย่าง ผมนำของท่านมาใช้จนทุกวันนี้ ดูกุฏิผมได้เลย จะมีแค่ที่นอน บาตร กลด กาน้ำ และกระโถน แค่นี้พอ ของหลวงปู่ศรีลาก็อย่างนี้แหละครับ ไม่สะสมสิ่งของใดๆ น่าเลื่อมใสจริงๆ